ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับก็คือพี่มีตั้งค่าที่โคตรดีและดึงหัวโคตรคมเลยนะครับเนาะตั้งค่าตัวนี้นะครับพี่ได้ทำการ test สามระบบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ test คนที่ดึงหัวไม่เป็นดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง และดึงหัวเป็นเลยนะครับเนาะคนที่ดึงหัวไม่เป็นดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปห้านัดนะครับและคนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปแปดนัดนะครับและคนที่ดึงหัวเป็นเลยดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปสิบนัดเลยนะครับก็แสดงว่านะครับตั้งค่าตัวนี้มันดีจริงๆนะครับเนาะเพราะว่าคนที่ดึงหัวไม่เป็นก็ยังไปเข้าแบบว่าห้านัดเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าไม่ควรพลาดละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือวันนี้แจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ฟรีเลยนะครับโดยที่แบบว่าไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับก็ให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์หน่อยละกันนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยละกันนะครับเพราะว่าตั้งค่าตัวนี้ใช้เวลาการ test ประมาณหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะครับทุกคนเพื่อมาแจกในวันนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้ของดีๆนะครับก็ต้องอดใจรอนิดนึงนะครับทุกคนมาเราจะมาเริ่มจากการตอบสนองและเริ่มจากทั่วไปนะครับสำหรับอันแรกนะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับอยู่ที่หนึ่งเก้าศูนย์นะครับทุกคนอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่หลายๆคนนะครับเนาะก็คือ ไม่ควรพลาดเลยนะครับเนาะหรือว่าตั้งค่าที่ทุกคนไม่ควรพลาดเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็คือให้ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับได้ทั้งสองระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของระบบ Android หรือว่าระบบ iOS นะครับทุกคนก็สามารถตั้งได้เลยนะครับถ้าตั้งตามพี่รับประกันเลยนะครับเนาะว่าเข้าหัวโคตรดีนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของกล้อง Red Dot นะครับสำหรับกล้อง Red Dot ก็ตั้งไปได้เลยนะครับอยู่ที่หนึ่งเจ็ดสามหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเท่านั้นนะครับถ้าตั้งประมาณนี้นะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าแค่โดดล่มลงไปนะครับเนาะแล้วเจอปืนอะไรก็ช่างนะครับขอแค่ทุกคนซูม scope หรือว่ากล้อง red dot ก็สามารถดึงหัวได้แล้วนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณสองนะครับสำหรับ scope คูณสองก็ตั้งไปได้เลยนะครับอยู่ที่หนึ่งหกศูนย์หรือว่าหนึ่งร้อยหกสิบเท่านั้นนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่ายังไม่ตั้งก็รีบตั้งเดี๋ยวนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยเลยกันนะครับว่าถ้าตั้งประมาณนี้นะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่า scope คูณสองนะครับถ้าหลุดจากกล้อง red dot ไปแล้วนะครับหรือว่าปืนปืนนั้นมีแค่ scope คูณสองนะครับก็ใช้ scope คูณสองดึงหัวได้เลยนะครับไม่เสียหายแน่นอนนะครับถ้าตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับเพราะว่ามันเข้าหัวดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณสี่นะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับก็ให้เราตั้งไปได้เลยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเท่านั้นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าตั้งประมาณนี้นะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าดีแน่นอนนะครับและเข้าหัวโคตรง่ายเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้ตั้งนะครับก็สามารถตั้งได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเท่านั้นนะครับเข้าใจว่าลำกล้อง sniper มันดึงหัวไม่ได้นะครับแต่ถ้าเรามีตั้งค่าดีๆนะครับลำกล้อง sniper ก็สามารถดึงหัวได้เหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อสุดท้ายนะครับเนาะหรือว่าอันสุดท้ายนะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าเท่านั้นนะครับทุกคนถ้าตั้งประมาณนี้นะครับก็ถือว่าแค่นี้นะครับก็เป็นส่วนแรกในการดึงหัวนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับถ้าจะให้สมบูรณ์แบบกว่านี้นะครับทุกคนก็ไปดูขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับแต่ถ้าคนไหนเคยตั้งตามพี่แล้วนะครับก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเป็นตั้งค่าตอบสนองนะครับเนาะถ้าคนไหนเคยตั้งตามพี่ประจำอยู่แล้วนะครับก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับทุกคนก็คืออันแรกเป็นเริ่มต้นอันที่สองแสดงเมื่อ scope ที่เหลือเปิดทั้งหมดนะครับและนอกเหนือจากนี้นะครับทุกคนสามารถตั้งได้ตามใจเลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่จะแนะนำนะครับเนาะแค่กรอบสีแดงนี้เท่านั้นนะครับเนาะเพราะว่าหลายคนยังมาถามพี่นะครับว่ารุ่นอื่นตั้งได้ไหมนะครับรุ่นไหนตั้งค่าได้บ้างนะครับก็คือเวลาพี่แจกตั้งค่านะครับมันจะเหมารวมทั้งหมดนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้เจาะจงนะครับก็แสดงว่ารุ่นไหนที่สามารถเล่นเกม Free Fire ได้นะครับก็สามารถตั้งค่าตามพี่ได้ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนเออก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆหรือว่าตั้งค่าดีๆที่พี่ test แล้วก็เอามาฝากให้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นตั้งค่าดีๆนะครับเนาะที่มีมาให้แบบฟรีๆนะครับโดยที่แบบว่าไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับจุดนี้สำคัญมากๆเลยนะครับพี่ไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามเลยนะครับเนาะเพราะว่าจุดนี้นะครับก็คือ หนึ่งเลยนะครับพี่ mark ไว้นะครับก็สี่สิบสาม ห้าสิบสาม หกสิบสามนะครับทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าสี่สิบสามนะครับสำหรับหน้าจอเล็กๆนะครับสำหรับมือถือหน้าจอเล็กๆนะครับเนาะแล้วก็ห้าสิบสามนะครับเนาะสำหรับมือถือที่ผลิตมารุ่นปัจจุบันที่หน้าจอ หกจุดแปด อะไรประมาณนี้นะครับ หกจุดหก อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้าเทียบ iPhone ก็ประมาณ iPhone เจ็ด ขึ้นไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็สามารถเล่นได้นะครับส่วนหกสิบสามสำหรับ iPad ในคอมหรือว่า iPad mini นะครับมือถือพับได้อะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วน ตำแหน่งนะครับก็คือขีดล่างนะครับเป็นตำแหน่งการวางปุ่มนะครับเนาะขีดบนเป็นตำแหน่งการดึงหัวนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับเราต้องลากขึ้นไปประมาณนี้และต้องตั้งปุ่มขนาดนี้นะครับเนาะถึงจะเข้าหัวดีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้เป็นจุดใจกลางนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นเคล็ดลับที่หลายคนมองข้ามเลยนะครับแล้วก็ ต่อมานะครับทุกคนก็คือกราฟิกนะครับอยากอธิบายแบบนี้แล้วกันนะครับมือถือไม่แรงไปตั้งกราฟิกสูงเพื่ออยากให้ภาพสวยอันนี้นะครับพี่ไม่แนะนำแล้วกันนะครับเพราะว่ามือถือของเราจะร้อนเร็วนะครับและทำให้มือถือของเราแหลกดึงหัวไม่ขึ้นนะครับฉะนั้นพี่อยากแนะนำก็คือไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นกลางๆราบลื่นหรือว่ามาตรฐานแรงตั้งระดับสูงไปได้เลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ตั้งค่าให้เหมาะสมแต่ละมือถือแล้วกันนะครับส่วนถ้าคนไหนอยากตั้ง ดี พี ไอ พี่มีแถมให้นะครับ ดี พี ไอ iOS ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับ ดี พี ไอ Android ตั้งอยู่ที่ สี่ร้อยหาเก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนที่แบบว่าอยากตั้งนะครับทุกคนก็สามารถตั้งได้ประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนไม่อยากตั้งก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตั้งค่าของพี่นะครับไม่ตั้งก็ได้อยากตั้งก็ได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับทุกคนก็มีประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็อย่าลืมแล้วกันนะครับได้ตั้งค่าที่ดีไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังเป็นกำลังใจพี่หน่อยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและอยากให้พี่ไปตั้งค่าแบบไหนอีกบอกได้เลยนะครับว่าจะเป็นทางด้านของตั้งค่าคนดังหรือว่าอยากให้พี่สอนดึงหัวนะครับเนาะหรือว่าเทคนิคการดึงหัวอะไรประมาณนี้ก็บอกมาได้นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะดึงให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ามีแต่ตั้งค่าเป็นหรือเปล่าดึงหัวเป็นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะดึงให้ดูนะครับทุกคนเออก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็เรียกร้องขอกันมานะครับเดี๋ยวพี่จะทำคอนเทนต์แบบนี้ให้ดูแล้วกันนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเนาะกดติดตามคนละหนึ่งติดตามแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย